เฮ้ยปอวันนี้แม่เราซื้อขนมมาด้วย พ่อเราก็ซื้อมาให้เราจะเราจะกินกันสามคนดีไหมวะไม่เราต้องเอาไปแบ่งเพื่อนด้วย
กินที่บ้านมันไม่อร่อย
เฮ้ยปูเต้สวัสดีตอนเช้าปูเต้สวัสดี
สวัสดี สวัสดีวาเรน
สวัสดีสวัสดี เฮ้ยทุกคนเราช่วยเพื่อนทำความสะอาดข้างล่างก่อนไหมวะ ไป สวัสดีครับคุณหนุ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเออสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดสวัสดีคุณครู สวัสดีค่ะ
ต้นคูณ อาเชิญครับมาอ่านการบ้านให้ฟังนี้
วันมะรืนนี้ ไปพร้อมกับไปแวะส่งใบโบกใบบัวที่โรงเรียนฝึกลูกช้าง ก่อนแล้วพ่อ จึงจะไปทำงานพ่อต่อ
วันนี้นักเรียนได้มาอ่านการบ้านให้ครูฟังนะครับมีหลายคนก็พัฒนาขึ้นเยอะนะครับมีอะไรครับคุณต้นคูณ มีขนมอ๋อมีเอาขนมมาด้วย ทำไมไม่กินเองที่บ้านครับผม
อยากให้เพื่อนได้กินด้วยครับ
อยากให้เพื่อนมาได้กินด้วยนี่แหละครับยังไง
ดีใจที่ได้เอามาแจกเพื่อน
ดีใจที่เอามาแจกเพื่อนแล้วนี่แหละครับ
กินที่บ้านมันไม่อร่อยครับ กินที่โรงเรียนมันอร่อยครับ
โอ้กินกับเพื่อนค่อยอร่อยนะครับอ่ะคุณครูจะให้พวกเธอไปแจกเพื่อนนะครับ อ่ะไปไปแจกเพื่อนเลยครับ ความรู้สึกไงครับ
ดีใจครับ
ดีใจ ไม่เสียดายเหรอ
ไม่
โอเคอ่ะคนนี้แหละครับได้ไปแจกเพื่อนแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึก ดีใจที่ได้แจกเพื่อนแล้วก็ ให้เพื่อนได้กินแล้วนี้ก็ดีใจมากขึ้นไปอีก
ดีใจเป็นไงบ้างครับได้แจกเพื่อนๆได้กินขนมแล้ว
มีความสุขครับ
มีความสุขโอ้ ได้กินขนมแล้วเป็นไงครับ
ดีใจที่เพื่อนที่เพื่อนแบ่งขนมให้อร่อยอะค่ะ ชอบมากเลยค่ะ